ไหนดีจ้าก่อน
ผมผม
อดีจ้าก่อนเจ๊
ผม
ทางนู้นทางนู้นนี่ขอบคุณค่ะทางนี้ก่อนนี่
ไม่มีอะไรมาฝากเลยลูก
อันนี้เอาไม่ได้
แต่ผมหนามากเลยเนาะผมเยอะของคุณปู่
อ่า
ค่ะลูกค่ะ
หนุ่มเสกลูก
อ่ะให้ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะมายืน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 
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
มาครับมามามา
ก็ได้
พอดีมาถึงมันฝนตกก็เลยไปเย็บกระสอบข้าวช่วยเขาอ่ะพร้อมแล้วครับ
ค่ะ อ่าค่ะ อ่านี่สำหรับจาก เอฟ ซี น้องดาวค่ะอ่าให้รางวัลรับรับรับขวัญของพ่อหนุ่มเสกค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ให้พ่อนุ่มเสกเอ็นดูน้องดาวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ับนี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
นะครับ
ที่เอ็นดูน้องดาว
ค่ะกับพ่อ
มา
นะค
พ่อหนุ่มเสกเอ็น
จาก
ะ
ดูน้องดาวค่ะ
ทีมงานนะครับ เอฟ ซี ดาวมงคลนะครับวันนี้ได้มอบคะแนนให้เป็นการรับขวัญนะครับของพ่อพลายหนุ่มเสกหลังจากตกมันแล้วก็ออกงานเป็นงานแรกนะครับวันนี้ได้ไปร่วมงานบุญกฐินนะครับของครอบครัวของดาวมงคลนะครับดีใจมากครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอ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 คนนู้นข้างหลัง
เอาละหนูกินกล้วยไหมเดี๋ยวหากล้วยให้กิน
เอาอันนี้ลูกหนูเอาอันนี้ลูก นี่นี่มาแล้วคนสวยคนสวยเก็บตังค์ได้เปล่า
นี่นี่นี่
ได้ครับได้ครับ
จะเก็บตังค์ มาเร็ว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 
โอ้ยเดินตามกล้อง
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
ตามกล้องจ้าสวย
ไว้
ไม่ใช่ของจริง
เอายังไง
ไม่ใช่ของจริง
มามาเร็ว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 จ้าจ้าจ้า
จ้า จ้าสวยจ้า
จ้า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 
จ้าก่อนเร็วจ้าสวยเร็วจ้าก่อนเร็ว
จ้า จ้า
มีผมยาวด้วย
ผมดก พี่ตูบอกผมก็อยู่นะคะแม่แม่พี่ตูบอก
เมื่อไหร่จะมีของกินล่ะปู
ป้อนป้อนป้อน
เมื่อไหร่ของกินหนูจะมา
ป้อนป้อนป้อนครับผมแบ่งกันป้อนเลย
แบ่งกันป้อน ปอกต้องปอกไหมคะพี่ตา
ขอ เออเออ
ตาต้องปอกไหมคะ
อันนี้ต้องปอกเปลือกไหม
ต้องปอก
ไม่ต้องปอกครับ
โอ้โหเก่งอะเก่งกับพี่จันเจ้าอีก
เออไม่ปอกไม่เก่ง
โอ้นู่น
พี่ตู
โอ้พี่ตูขอด้วย
โอ้ ขอ
ไปกุ้งกุ้งต้องข้างคุณเด้อ
ไม่ดีครับ
ค่ะข้าก่อนลูกจ้าจ้าสวยก่อน
จ้า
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 อุ
เสียงออก้แม่เสียงออกแม่
ยเก่งเก่งเก่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยได้
กินก่อนกินก่อน
มานี่มานี่มานี่
กลางแล้วนะทำไมให้แบบนี้
นี่หลังนี่เร็ว เออ
มันมันให้ใกล้ไม่ได้ไงพี่ตู
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวค่ะหนูกินก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูกินก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปป้อนครับเดี๋ยวจะพาไปป้อนครับ
โอ้มีกัดเครื่องด้วย
เอา
จ้าสวยก่อนจ้าจ้า
จ้ากันเร็วจ้าสวยเร็ว
จ้า
ทางนี้ออกหรือเปล่าโอ้
โอ้เก่งลูกเก่ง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 
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวย
จ้า
เร็ว
จ้า
จ้าด้วยจ้าด้วยจ้าด้วยสวย
เออ
โอ้ยรับได้เยอะเว้ยรับได้เยอะ
มาลูก
มาเร็วมาเร็วมานี่มานี่
มาเร็ว มาเร็วนี่นี่ทางนี้ทางนี้
มานี่ก่อน
ไม่เอานะ
หนูไม่ได้กินเลย หนูจะกินเขาบอกหนูจะกิน
หนูเอาเลือกเอาหนูจะเอาอันไหนหนูหนูจะเอากล้วยหนูจะเอาตังค์เอาตังค์เหรอลูกเหรอ
ตาไหล
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวย
จ้า
จ้าสวยเร็ว
อันนี้ได้กินด้วย
จ้า
ได้กินด้วย
ฮะ
อ่าเดี๋ยวให้ทางนู้นเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาป้อนพี่ตู่ พร้อมกัน
อ่ะลูกอ่ะ
พี่ตู่ เฮ้ยน้ำตาไหลนี่หวะ น้ำตาไหลนี่หวะ ไปเลย
อันนี้อ่ะโอเคอันนี้แบ่งให้พี่ตูบ้างนะลูกนะ
จ้าก่อนเร็วของข้าวก่อนเร็ว
จ้าจ้า
โอ้ย
จ้าใหม่จ้าใหม่จ้าใหม่
จ้าจ้า
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
จะไปแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ
อ่ะลงมาลงดีลูก
ดอยหนุ่มดอย
ลงดีลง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 ดีเจ็บลงเลย
รอบที่แล้วเรามาเราไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนี้เรามา
อุ้ย
ลงดีลงดีลงดีเจ็บลงดีเอ๊ะเจ็บลงดีขาด้วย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 เจ็บลงดีเจ็บลงดี
ใหญ่
ว่าลงละ
ใหญ่
เอามาเข้ามามาป้อนเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องให้ขนาดนั้น
เอาไหม
เลือกไม่ถูกเยอะเกินสองคนพอกัน
พ่ออยู่อยู่ได้อยู่
มายืนถ่ายรูปฝั่งนี้กันนะ
เอาละ
อ่ะใครจะถ่ายรูปนะครับมายืนฝั่งนี้ถ่ายได้เลยฮะ
นี่ค่ะ
ได้ มากันมายืนถ่ายนี่ก็ได้ครับนี่
มีอีก
ได้ครับ
มีอีก
เอา
โอเค
เอามาครับ
ใกล้ใกล้
เอาดิเอาเอาเอาดินิ่งนิ่งเอานิ่งดีนิ่งดี
อาจารย์ใครจะถ่ายรูปเข้าไปเลย
เอาเลย
เออเออสงสารพุงหนูด้วยแม่
ดู
พุงแบบพุงแตก
เอา
ดูตาดูตา ได้กินไหมอ่ะเดี๋ยวไปต่อกุ้ง
เอาเอานี่คนดูคนดู
น้องแม่มา
เออเอาเอานี่
เนี่ยไปถ่าย
น้ำลายน้ำลาย
เออไป
ถ่ายเลย
เอาใครจะเข้าไปถ่ายอีกใครจะ
ได้อยู่ได้ได้ได้ยืนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะหนูถ่ายวิดีโอแล้ว
เหรอ
เอา
ลูกค้า
หนูมามาอีกก็ได้ลูกกล้วย
พอแล้วค่ะ
จำไปแล้ว
มีงานเดียวงานโชว์งานทองมีงานความสุขมีงาน
ห้าตันสี่
การหัวเราะอย่าหัวเราะ
ว่าดาวจะแบบนี้ไหม
แบบครับ
แบบโอ้ปูการันตี
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ไม่สูงไม่ต่ำน่าจะประมาณนี้แหละ
ดูว่าเขาไม่ไม่เตี้ยหรอกแค่ว่าเขาตัวใหญ่
เอาอีกไหมลูก
แต่พอไปยืนแบบนี้ก็
สวยเนาะหนูก็หิวเนาะ สวัสดีค่ะ
ก็สูงแต่ว่า
สวัสดีค่ะยังคะ
คือตัวเขา
สวัสดีค่ะโอ้
ออกข้าง
ยแต่ละ
ดูออกข้าง
ใช่หนูชอบงาน
ใหญ่มากเหมือน
ใหญ่มาก
ยังไม่มีเสียงครับผม
ใหญ่จริง
เป็นเป็นงาช้างเผือก
ยังยังออกเสียงไม่ได้เดี๋ยวก็ฝึก
ๆพี่ดาวน่าจะเล็กกว่านี้ไหม
งาใช่ไหม
งา
โอ้ยเดี๋ยวต้องดูอายุเขา
อายุตอนนี้พี่ตูเท่าไหร่คะ
ระวังนะ
สามตั้งแต่ตอนมาสามสองเนาะสามสาม
เออไงล่ะ
อ๋อดาวมีสิทธิ์ที่จะเหมือนพี่ตูได้
ได้แล้วหนูได้กินแล้ว แค่เจ็ด
พี่ตูมาก เหลืออีกยี่สิบปี
สามสิบสามนี่ย่างเข้าสามสี่
อ๋อ
ถ้าตามตัวนะ
ค่ะ
อ่ะ
พี่ดาวก็รอเหมือนพี่ตูนี่แหละ
แต่เขาหุ่นน่าจะมีสองเชือกแค่นี้เรามั้งแถบนี้
พี่พี่ชัยไม่ได้หรอคะ
พี่ชัยเขาสูงใหญ่ไง
อ๋อออกไปสูงสูง
โอ้สูง
ใช่อันนี้คือเตี้ยลง
เตี้ยลำ
กัดได้
เตี้ยลำเขาบอกว่า
พี่ตูเป็นพี่ตูเป็นไอดอลที่น้องดาว
เขาบอกว่าเตี้ยลำเตี้ยลำจะอะไรนะเตี้ยเตี้ยลำป้อนง่าย
ก็คนละตั้งมากๆเลยวันที่ดาวตกมันครั้งแรกใหญ่หรือเปล่าไม่รู้
ตายาวมาก ตายาวมาก
ตัวนาง
ไม่ถ้าถ้าตกน้องอย่างเพราะเด็กปีนี้เจ็ดเดือนเต็ม
อุ้ยนั่นตีล่ะ
ครับเจ็ดเดือนครบเจ็ดเดือนเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
โอ้คนสวยเล่นหาอยู่อ่ะ
ครับ
บ่ได้ออกงานคือเก่ากับเขาก็มีเลยบอกกู
บ่ได้ออกบ่ได้หยัง
เออ
เสียมันไอ้เข้าใส่ก็แต่ค่าน้ำค่า
ไม่ให้ไม่ให้ถูกแล้ว
เสียงเสียง
ไฟแต่ละเดือนนะ
ค่ะ
หลายค่าโทรศัพท์เนาะค่าครองชีพหลายๆอย่าง
ค่ะ นี่คนนั้นนี่หลายๆอย่างเนาะเพราะว่า
ทำไมสวย
คนบอก
หันหันหน้าดูพี่ตูระวังเนาะระวังข้างหลังด้วยนะคะ
เขาว่าเรื่องเก่า
วันนี้ก็มาเฮ็ดตามันก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
จับเหรอจับเหรอ
เออ
ตาดีขึ้นไป
ตาสวด
ตาไปลอกมา
ดีขึ้นอยู่
แกล้งบ่ล่ะ
แก้ครับเพราะว่าถ้าเป็นคนมัน
แกล้งบ่
นั่นแหละเอาอีกเอาอีก
แดงแต่ว่ามันเด็กๆมันบ่ใส่แว่นตา
ไม่อยากได้ทำใจ
มันเหลี่ยมตาเลยต้องใส่ไว้
โอ้รัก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 
ขอขอขอ ไม่มีไม่ได้ถืออะไรแล้ว
โมเบแล้ว
หมดยังกล้วย
โมเบแล้วพอแล้วเนาะปะ
เอาให้กับป้อนเลยเอาไว้ทำไมเอาไว้ให้ไอ้ตัวน้อยสักทีสองที
พอแล้วแหละคุณจะได้ฟังมันจะคุยได้
ไม่ยังไม่ได้ดับเดี๋ยวก็ได้ไปช่วยเลี้ยงข้าวก็ยังไม่เสร็จพอดีมันจังหวะพอดี
มาดูอ่าอนาคตน้องดาว
ไม่โยกลูกไม่โยกไม่โยกไม่ยอมไม่ยอม
แบบนี้แหละครับ ดาวแบบนี้แหละ
แต่ดาวจะไม่ยาวเหมือนพ่อตู่
เพราะว่าเขา
ดาวจะไม่ยาวเหมือนพี่ตู่
ยาวจะป้อมป้อม
ตัวใช่ไหม
ใช่ตัว
ตัวน่าจะอาจจะไม่เท่าอะครับเพราะว่าตัวเขากลมๆแต่ไม่แน่เหมือนเด็กอะตอนที่เด็กๆอะเขาเตี้ยอ้วนพอเขานี่หน่อยเขาก็อาจจะ
ไม่เข้ามา
อาจจะเปลี่ยนร่างเนาะ
ใช่เปลี่ยนร่างให้เขาป้อนเลยครับ
แต่ว่า แต่ว่า
พอแล้วพอแล้วขอ
อย่าพูดพี่แม่อย่าพูดพี่บอก
ข้างหลังก็ขอ
ค่ะ
เร็ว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 
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
แต่ว่าหนูว่างานยังไงพี่
ให้ข้างหลัง
อ่ะ
ตูก็ต้องใหญ่กว่าดูทรง
ให้ข้างหลังด้วย
ขอสักลูกหน่อย ขอขอให้ข้างหลังด้วยค่ะ
โอ้ยฉันสวยเออฉันสวย
จ้าจ้าก่อน
เรียกใหญ่เลย
จ้าก่อน
โอ้ยเร็ว
จ้าก่อน
โอ้มีการขอกินโอ้มาไว
นี่ลูกใหญ่เธอจะกินทีสองลูกเลยเหรอ
ๆทุกวันน้ำตาไหลแรงมากแต่วันนี้ถือว่าค่อยแล้วครับ
ลองบอกปู่ด้วยว่าเพราะอะไร
ลมแรงใช่ไหม
ลมด้วยแล้วก็คือไม่ค่อยได้นอนกลางคืนนอนไม่ค่อยดีคืนนี้ ขนาดเปิดพัดลมให้ยังไม่อยู่ เมื่อก่อนมันจะมีเครือเนี่ยมันบังก็เลยตัดออก
เดียวอันนี้ หุ่น slender
เพราะว่า
เนี่ยเขาหุ่น slender เขาไม่ได้หุ่นเหมือนที่จอ
ข้างบนน่ะลมมันผ่านแต่ข้างล่างลมมันไม่ผ่านมันไม่อยู่กัน
บ้านนั้นเขาต้มต้มป๊อก
คนเยอะเขาจะรู้มาเกี่ยวข้าว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วลูก
ใช่
เวลาขี่พี่ตูนี่นะค่อยได้
นะครับล็อกไม่ได้
อะไรอะไรก่อน อะไรก่อน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามต่อไปนะครับ โอ้
สาวสวย bye bye ค่ะลู
แวะมาเยี่ยมได้มาให้กำลัง
ก
ไปแล้วนะ
ใจขอบคุณมากเลย
มันจะ
โอ้
พี่ตูครับไหนโบกไปเลยบายบายกันเลยบายบายกันเลย
แม่ bye
บนสูงบนสูงเลย
แม่ด้วยนะ
บนสูงก่อนเลยบายบายกันเลยบายบายกันเลยบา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 ย
bye bye เออ
บายบาย
แต่พี่ตูให้หวยแม่นมาก
แม่นแม่น
หนูเคยจะซื้อหนูเคยจดไว้แต่หนูลืมซื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เราค่อยแอบมาส่อง
ปล่อยนะเห็นว่าดูตามที่ดูบ่อยอยู่นะ ดูดูดูพุงดู
ถ้ารวมสัมพันธ์เนาะพ่อตูเนาะสักครั้งสักครั้งหนึ่งต้องมีแหละ
ห้าสาม หันมาใหม่หันมาใหม่
ถ้ารวมสมพงษ์อ่ะ
ไหนเลข
เนาะ
ต้องได้
อะไรเดี๋ยวดูดิ
รวมรักสมพงษ์กันนะพี่โต
หันมาก่อน เอางี้เอางี้พี่ตูถ้างวดที่มานี่กันนั้นใดกับสิพากันมาอีก
นี่ก็เดินตรงเดินออก
แต่ว่า
อ่า
เห็นที่หน้าเห็นที่หน้า
ก็พี่ไก่บอกว่าเลขห้าไหน
เห็นที่หน้าพ่อตูเป็นเก้าห้าห้า
จะเอาจะเอาไว้ให้จับเลย
เก้าเก้าห้าห้า
ห้าหรือห้าสามห้าเก้า
ดูใหญ่เลยดูแล้วเอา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 แล้ว
ทำไมดูออกอะ เข้าทางตัวเอง
ดูไม่ออกเลยไม่เป็นไรตอนนี้เห็นแล้วถ้าเป็นเลขเลขแต่ห้าห้าพี่มองชัดมากเลย
พี่ไก่ หวยอั้น
เอาเหรอ
เห็นจักรแล
หนูไม่เห็นตั้งแต่น้องดาวแล้วไม่เคยเห็น
ไม่เห็นตั้งแต่น้องดาวแล้ว ครับสวย
ห้าไม่เคยเห็นนะใครจำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตรงลายข้างหน้านี่ใช่ไหม
ถ้าจะจำเจ้านี่เห็น
โดนแล้วเรียบร้อย ครับครับใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเป็นตรงแบบ
เอาลองไปลองดูเผื่อเผื่อดวงสัมพันธ์
เป็นห้าห้าบอกพี่
เก้าห้าห้าเจ็ดห้าห้าก็ได้
ประมาณห้ามาเนาะ
ประมาณห้า
ทอดกฐินเสร็จก่อนได้มาเมื่อเช้า
ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็ออกจากบ้านแล้วก็
ค่ะ นับยอดนับอะไร
เข้าบ้านแป๊บนึงก็กลับมาเลย
ได้ยอดเยอะอยู่มั้งเนาะ
สามแสน รวมๆแล้วสามแสน
อู้ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่
ของบ้านเรา
สามแสนสี่
เฉพาะบ้านของบ้านใหญ่
ได้เยอะอยู่
ก็
มาถ่ายน้อยมาถ่ายน้อย
มาถ่ายด้วย
ปูด้วยถ่ายถ่ายปูด้วยถ่ายปูด้วย
มาด้วยกันค่ะ
เนี่ยบ้านตูลูนี่เนาะ
บ้านบ้านพาตุลูด้วยแหละเดี๋ยวไป
เสื้อเสื้อเหลืองช่วย
สองคน
สองคนไปอยู่ไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆ
ฝั่งละสอง
เออ
ไปทางนู้นไกลทางนี้ เออใช่เดี๋ยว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 
ความหนาแน่นมันมันเยอะใช่ไหม
ยิ้มครับยิ้มหนึ่งสอง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เอาให้อยู่แล้ววันนี้ ในโทรศัพท์เราอยู่ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม ครับขอบพระคุณนะครับทีมงานแม่ๆนะครับ เอฟ ซี ของดาวมงคลนะครับนี่กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับแวะมาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่แวะมาให้กำลังใจอาลาตุลูนะครับอาลาตุลูบ๊ายบายยังลูกบ๊ายบายแม่ๆยังบ๊ายบายยังบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้โชคดีมีชัยนะเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้เงินไหลมากองขอให้ทองไหลมาเต็มกระเป๋านะครับอึ้งตึงอึ้งตึงกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีนะครับขอให้มีแต่ดีกับดีนะครับ ถูกหวยหลอดถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกงวดทุกงวดนะครับ ไหนครับยังไหนครับยัง ไหนครับยัง ครับผมสวัสดีครับ